เด็กหญิงธนพรสุวรรณ เด็กหญิงสิญกมลภัทร แก้วอินทร์ เด็กหญิงสุพรรณสาบุญคุ้ม เด็กหญิงปัทมากลับกุล เด็กหญิงธันวรัตน์ชัยดิษอดุลนะคะ และเด็กหญิงสวนีมั่งหวดค่ะ โรงเรียนตลาดหนองหวายค่ะ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสิญกมลภัทร แก้วอินทร์มาจากโรงเรียนตลาดหนองหวาย วันนี้จะมากับผลงานเพลงสาวเพชรบุรีขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หนุ่ม ทุ่ง กระโจม
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสิญกมลภัทร แก้วอินทร์มาจากโรงเรียนตลาดหนองหวาย วันนี้จะมากับผลงานเพลงสาวเพชรบุรีขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หนุ่ม ทุ่ง กระโจม
ขอบคุณค่ะ จากโรงเรียนบ้านตลาดหนองหวายนะคะ